สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
หมอปลายเตือนแผ่นดินไหวมาอีก อึ้ง มี 3 จังหวัดที่คาดไม่ถึง โดนตีล้อม หมอปลายพรายกระซิบ หมอดูชื่อดังมาออกรายการ เมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิม โดยได้ตอบคำถามของพิธีกรตอนหนึ่งว่า หลังจากนี้จะมีแผ่นดินไหวอีกไหม หมอปลายบอกว่าก็ต้องมีถามว่าจะมีคนตายไหม ตอบว่ามี สำหรับคำเตือนและประเด็นน่าจับตาหลังสงกรานต์ ระหว่างเดือนพฤษภาคมไปจนถึงมิถุนายน หมอปลายให้ระวังการเดินทางทางอากาศ สิ่งที่แวบขึ้นมาว่าอาจมีเกี่ยวกับเครื่องยนต์ของอากาศยานขัดข้อง จนต้องลงจอดกระทันหัน เตือนให้ระวังภัยพิบัติ รวมถึงปัญหาที่เกิดจากความขัดข้องทางเทคนิค และความประมาทที่อาจเกิดจากการลดต้นทุน หรือใช้บุคลากรที่ขาดคุณภาพ โดยเฉพาะอุบัติเหตุที่เกี่ยวข้องกับการขุดเจาะหรือท่อต่างๆบนพื้น ซึ่งอาจทำให้มีคนหรือยานพาหนะตกลงไปได้ ภัยธรรมชาติน้ำและพายุทำนายว่า สถานการณ์น้ำอาจมาเร็วกว่าปกติอาจเริ่มเห็นผลกระทบตั้งแต่ช่วงสงกรานต์ คาดว่าจะมีพายุเข้ามาอีก ในเดือนพฤษภาคม โดยพายุจะมีความรุนแรงมากที่สุด ในเดือนกรกฎาคม เตือนให้ระวังข่าวเกี่ยวกับเรือล่มโดยเฉพาะเรือประมง และเรือท่องเที่ยวในช่วงมรสุมแนะให้หลีกเลี่ยงการเดินทางทางทะเลในช่วงดังกล่าว มาถึงประเด็นสำคัญหมอปลายอ้างถึงคำบอกเล่าจากท่านยม ว่าภูเขาไฟที่ดับแล้ว หรืออาจเป็นรอยเลื่อนในภาคอีสาน ซึ่งสงบมานานอาจถึงเวลาตื่นขึ้นก่อให้เกิดเหตุการณ์รุนแรงหรืองานใหญ่ได้ โดยหมอปลายบอกว่าได้รับคำเตือนนี้มาหลายปีแล้ว หมอปลายบอกด้วยว่า สิ่งหนึ่งที่ไม่เชื่อท่านยมท่านยมบอกว่าแถบอีสานมีภูเขาไฟที่มันดับไปแล้ว มันกำลังจะตื่นอีก ไม่แน่ใจภูเขาไฟหรือรอยเลื่อนส่วนตัวไม่เคยเชื่อท่านพูดตลอดแถบนี้มันมีนะ มันสงบไปนานถึงเวลามันตื่นงานใหญ่นะ พูดมา 4-5 ปีแล้ว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ